องกับสบายดี FC ทุกท่านเนาะตอนนี้กำลังเฮ็ดกินสู่ พ่อน้องกิ๊กกินกับหมู่เพิ่นที่ว่ามาทาสีเฮือนพี่น้องเอ้ยถ้าแม่เฮ็ดกินหยังพี่น้องมาเบิ่งดูคือหม้อบักใหญ่พี่น้อง
โอ้ยต้มไก่
ต้มไก่พี่น้องเอ้ย
ใส่แม่หมูแดง
ใส่แม่หมูแดงนางเลือกแม่หมูแดงบ่เดี๋ยวนี้
เออ ต้มไก่ใส่แม่หมูแดง
ต้มไก่ใส่แม่หมูแดงพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เขาเจ้าว่าถ้าแม่ทะลกดี
เฮ็ดกิน
<laughs>
กิ๊กเอ้ยกิ๊ก เอาไปเสือเขา เอาไปเสือเขาในพ่อแม่ลูกเอ้ย
นี่คือแจ่วที่เฮาเฮ็ดแล้วพี่น้อง นี่เป็นแจ่วเนาะ ต้มไก่กำลังโพดพี่น้องเอ้ย ฝีมือถ้าแม่กับเฮาซอยกันพี่น้อง ต้มไก่แซ่บๆพี่น้อง ใส่แม่หมูแดงเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง หันมาทางนี้พี่น้อง น้องกิ๊กกี้
สบายดีป้าลุง
น้องกิ๊กกี้เสิร์ฟข้าว
พักเขาแบบนี้เลย
อันนั้นบ่เสิร์ฟข้าวนะ
แบบนี้เลย ตักกับเขา
เฮ็ดดีๆหลายเฮ็ดดีๆ ให้หลานสาว เสิร์ฟข้าวพี่น้องเอ้ย
พ่อบ่ทำ
เอาเบิดอะไรละ เบิดโลด หลานสาวหนึ่งข้าวพี่น้อง สิได้กินน้ำอยู่บ่หรือแนวใดเนาะ ปกติก็ละสาวหนึ่งให้หลานอันนี้น้าสาวถากินน้ำหลานสาว <laughs> เพิ่นมาแต่โรงเรียนตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย โรงเรียนคือบ่ได้เข้าอีหละ
โอ้ยบุญ
บุญบ่
เออพอคู่ยาก
บุญ โอ้พ่อครูยากอันนี้เป็นบุญบ้านนาบ่พี่น้องเอ้ย แต่หน่อยมื้ออื่นแต่ว่าลาบุญน่ะ
เออ
โอ
สิ้ไปบ่
พรุ่งนี้พี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปถ่ายรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนะว่าเพิ่นเฮ็ดบุญในไสเนาะ
เฮ็ดบุญ
อยู่ไส โอ้ ไปหั่นแหละ เด้อพี่น้องหากะทาสีเฮือนได้รอบเดียวพี่น้องแล้วก็ได้ด้านข้างนี้เนาะข้างนี้ยัง หากะได้รอบเดียวพี่น้องเอ้ยถ้าพอว่าสิให้ถ่ายสิให้ทาจักสองรอบพุ่นน่ะ ถ้าเบิ่งต่อไปพี่น้องว่าสิออกเป็นสีหยังเฮาสิ รีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะบัดทาแล้วคือพรุ่งนี้ น่าสิแล้วหรือแนวใดเนาะก็สิให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นนั่งรอกินข้าวแล้วอันนี้ก็คือหวดข้าวหลานสาวมาค้างไว้เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ต้มไก่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พี่น้องตอนนี้ทาแม่กำลังตักต้มไก่พี่น้องเอ้ย กำลังตักต้มไก่แต่งผ้าขาวเนาะจัดแต่งเตรียมผ้าขาวกำลังสิเอาลงไปสู่เพิ่นกิน ป้าพี่น้อง กลับมาตอนเที่ยงพี่น้องต่างเลยกับตอนเช้าพี่น้องเอ้ยถ้าแม่ฮ้อนเหื่อย่อยเหื่อยัง <laughs> <laughs> เหื่อยย่อยดังอันนี้แล้วเขาเรียกว่า ดังน้ำหยดว่า <laughs> บ่อยากไปเสริมก็ได้ดังน้ำหยดเลยพี่น้องจมูกน้ำหยดบ่ เฮาก็เว้าหยอกไปเสียละพี่น้อง เรียบร้อยเนาะ พี่น้อง มาได้กินข้าวนำกันพี่น้อง
ว่ากินเย็นๆโอ้ย
อันนี้คือสร้างทาสีเนาะ
เอาอีกแล้วเนาะ
สีตาสั่งไงมันลงไปใช่แล้ว
ลบกล้อง
ทาสี
ย่านกล้องแล้ววันนี้
ย่านแล้ว
ถ้าพ่อก็นั่งลงกินดีๆก็
เอาออกที่เล็กแข็งน่ะ มันเผ็ด
เดี๋ยวเป็นลม
ใส่น้ำปลาแดก
<laughs> ว่าใส่เกลือลายเลยได้นะ
ทางย่านกล้อง
<laughs>
กินข้าวได้พี่น้องเอ้ย เขาก็ต้มไก่จ้างทางท่าสี
สีตาสั่ง
สีท่าสร้าง
สีทาสร้างว่าซั่น
ร่างโดยเพลงเอาไก่น้อยพลโต
<laughs>
ร่างมันนี่ไก่เลี้ยง
นี่เป็นร้านวันนี้
พอลงด้วยจอกเออ
ไก่เพิ่นใต้หาเพิ่นขอไก่เลี้ยง
<laughs> ร้านเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ย
เป็นร้านเพื่อน
ได้อยู่บ้าน
ลูกหลานเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็แดดแดด แดดโพดโพ
รถไม่ยัง ฮะ
รถเลยยัง
มาขายนี่
มื้ออื่นแล้วอยู่บ่มื้ออื่นนี่
แล้วมื้อนี้น่ะ
มื้อนี้นะ หมอคือสิเร่งแท้
คนไล่เห็นเนาะ
เขาว่า6 ชั่วโมงจังท่าลำบ่แม่นติ
มันแห้งกับข้าวแล้ว
สีนี่มันย่อยค่ะแทบกัน้ไดถือบ่สีนี่
โอ
ว่า
บ่
ว่ามันย่อยไปเบิดแล้วเว้ย
ห่วย
โอ้ยบ่คือถ่ายมันย่อยแท้
ว่าก็ท่าเบิดเนี่ยมันจึงเหลือง
<laughs>
เอาต้นกระทาสีบ่ซ่า
ตายแล้วบัดนี้เนี่ย ว่าแต่ไม่ท่าให้เรียบ
ย่อยแทบกันไดเลย
อืม
สีทำไหม
ย่อยสัสสะน้องเอ้ยสัตว์ทาสีก็ได้
สีทาสร้างคือว่าเลยเนาะ
ย่อยฮัดเสือฮัดเพศตัวเองทะเลพี่น้อง
อืม
<laughs>
อ้าวมันก็ติดเบิดแล้วเว้ย คนดูแล ก็สิเป็นสีตาสั่ง
เมื่อไอติ่งอะนะแหงแหงแหง เมื่อไอแรงยังบ่บันไดเมื่อไอติ่งนะก็จำสีคือว่าโผล่
ห้อยของมาไปปุ่มมันนะลง ปุ่มแป้งลงมันแป้งเปื้อนไปเปลี่ยนแป้งเฮาบ่า
เอื้อเล่ถามอยู่ว่าจ้างสร้างทางใดทาสีน่ะว่าซั่น โอ้ยก็สิสร้างทางใดวะ
ต่างแถวนี่แหละ
มาตะเบียดกัน
<laughs>
บ่แม่นจ้า
เออเอื้อเล่ให้เอาอันน่ะเด้อเอาส่งมาหยิบน่ะ
มันแล้วแต่จะไม่ว่าจะลงไปทำวัด
มาตัดให้ ว่าซั่นตัดบ่ถูกใจไปตัดอัน
มุ่งลงไป
ตามโมง
เบิดอันสิได้ให้คนตัดแล้วว่าซั่น
9 โมงไปกิน
แล้วมันจะไปกินต้มไก่ตีได้
พี่น้อง สนทนากันไป
มันกินต้มไก่ได้
หลายเติบพี่น้องเอ้ย
นั่นอาจจะบอกไปกินซุ่มแซ่อยู่วัดบอก
มากินต้มไก่นำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตอนบ่าย
ต้มแจ่วอยู่วัด
ต้มไก่แซ่บๆสีมือเฒ่าแม่
ไปให้เบิ่งแน่บอนสร้างทาสี
อืม
ข้างห้องข้างรถ
ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังหิวข้าวเนาะ
ลบกล้อง
ก็บ่แม่นบ่ายโมงแล้วบ่นี่
ตอนนี้คิดว่ามีความสุขพี่น้องต่าง
เป็นหยัง
ย่านกล้องแม่กับปันน่ะย่านเห็นยัง
สร้างข้าวญาติสร้างเพิ่นญาติมาแล้ว
เพิ่นพาวเพิ่นเฮ็ดงานด่วน
เพิ่นเลยยืนวะ ยืนงานด่วน
จักพาเอาไปทางใดดอก
เพิ่นเป็นทหารลาวเพิ่นให้กินข้าวทั้งอย่างหมดแล้ว
<laughs>
ก็ สีเจ้าอำทำ
งามบ่
อำทำจะมันเป็นอะไร
แหลมเลยเนาะ
เอ้ามันคนละสีเลยกับเฮาที่ว่าเลือกมาน่ะเนาะพ่อเนาะ
เอา
มันก็แบบมันกองมันเนี่ยมันไม้กีเนี่ย
ดำๆเนาะ
อันนี้คือบ่ได้ดำแฮง
ก็แห้งแล
คือว่ายังบ่ได้อีกร้
โอ้ดำ
ว
อบหนึ่งบ่
ถ้าจะทุกเจ้าถ้าจะรอบ
บำแห้ง สองรอบ
หากันรอบเดียวบ่บ่ไอ้แรม
สอง
สองเลย
สองรอบบ่
น้องออกกับพ่อ
สองเลยถึง
เออ มันทา
ตอนนั้นรอบเดียว
อันสีนี่นะมันจะเป็นท่าแบบว่าเป็นสีเคลือบไหม้ไว้เนาะ
ออกมามาลูก
สีอันนี้นะ
กันคน
เออมันเป็นสีน้ำมัน
พี่น้องสร้างเพิ่นทานแล้วเฮาจังสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอาคนป่าใส่กันรายละเอียดเลยบ่ข้ามมัน
ดีไหมไม่ย่าง
อย่าพาถามว่า น้องนัดเป็นหยังคือบ่รีวิวให้เบิ่งเนาะเฮาสิให้เบิ่งอีก
มันบ่ทาสีเนี่ยมันอมน้ำเนี่ยมัน
คลิปต่อไปนะพี่น้องเฮาสิให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะว่าเพิ่น
ดอกไว้
อันนี้เขาเบิ่งอันนี้ไปก่อนเนาะ
แม่นเพิ่นยังทาบ่แล้วเฮาก็ยังบ่อยากรีวิวให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เพิ่นแล้วเบิดเฮาจังสิรีวิวให้เบิ่งอีกรอบหนึ่ง
แล้วแต่ขอเบิ่งเด้อ YouTube เด้อ
<laughs> ถ้าเขาเบิ่งโลด
ซื้อ YouTube ยังก็ซื้อนะ
น้องนัด
เบิ่งแต่ของท่า
เบิ่งเจ้าของท่า
งามมีไล่
งามหรือขี้ร้ายก็เข้าไปเบิ่งคอมเมนต์นำเด้อ <laughs> ว่าสิส้มสร้างหรือว่าสิจั่งใด
มีคอมเมนต์ให้แล้ว
<laughs>
แล้วโอ้ขี้ไล่แต่เด้เพราะว่า
โอ้ยอยากเบิ่งคนท่าเลยสินะ
จ้างสร้างทางใดเด้อยากเห็นหน้าคนท่าเด้ว่า
ยิงมาตัวตะพอ
ไปก่อนมา ได้
คือพวกเขาไปกินน้ำพลอยเลย
คือ
มันไม่กี่
ไม่อยากนึก
ย่านกูอีกแล้ว
<laughs>
โอ้ย
ย่านมันย่านลุงแหลมอันนี้โอ้
ย่างเราก็ย่างย่าง
บัดอีหนุ่มอีนั่นมันเป็นอย่างผมกินเลย
แก้มบุ๋มนะบ่
ย่างไฟดอก
ไม่สอนไปเลย
<laughs> แก้มบุ๋มบ่ย่านคนเด้อ
มาได้ที่เขาได้
บ่ได้ย่านคนเด้ออันนี้สบายดีป่ะลุงหรอไหม
ยิ้ม ยิ้ม
เหินข้าแต่กินพี่น้องเอ้ย
สบายไหม
หลานสาว
สบายดีไหมลุง
เยี่ยมเพราะอะไรล่ะมึง คนนึง
ปหนึ่ง
อันเขาว่าหาปีเนาะเขาว่าให้อันอยู่ห้องอนุบาล
ปหนึ่งยังเขีย นสื่อตัวเองบ่เป็น
งานโทษทาง
เพิ่นบ่ยอมอยู่นะฮะ
เออ
เพิ่นไปเที่ยงคู่อีกขั้นอยู่ห้องอนุบาลน่ะบ่มาเข้าโรงเรียนเพิ่นว่า
แล้วถึงน้ำมันก็แล้ว
ขั้นอยู่ห้องปหนึ่งสิมาครูก็เลยว่าเจ้าอยากมาเข้าห้องได้เจ้าก็มาขอให้เจ้ามาว่าซั่น
อืม
ก็เลยไปโรงเรียน
ต่อรองนี่แม่กู้จะย่านนะขนาดนี้
<laughs> ใส่ลูกคู่ได้
ในครูดาวมาเว้าให้ฟังอุ้ยว่า
คัน
ใส่ลูกคู่อีก
ซั่นละจักหลานผู้ใดว่าซั่น
คันบ่ให้เขาแล้วสิบ่อยู่บ่
คันเข้าห้องอนุบาลน่ะเฮาสิบ่มาเข้าโรงเรียน
เมื่อนี้เล็กน้อยเขาญาติในครูเนาะ
อืม
<laughs>
ที่ญาตินะ
เราก็เลยว่าเจ้าอยากเข้าห้องใดก็
พี่น้องมื้อนี้
เฮ้ย
เข้า
เฮาก็ขอ
ป.5 ยัง
ว่าซั่น
จบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อพี่น้องเด้อไปพบกันคลิปต่อไปพี่น้องสบายดี
อ่านบ่แตก กูสอนอยู่ บ่ได้คือแต่กี้ได้ จดใส่กระดานเนี่ยเจ้าอยากเล่าก็เล่าบ่อยากเล่าก็สู้เจ้า
บายดีป่าลุง
น้องนา
น้องกิกกี้
กินไหม
บรรยากาศแดดแห้งแห้งนะพี่น้องเอ้ย
กินข้าวบ่
แดดแห้งหลายพี่น้องเอ้ยให้เบิ่งหน้า
บ่ลม
มากินน้ำผม
สนีจักหน่อย
สบายดีพี่น้องสนี่ก็ยังบ่ได้สบายดีจักเทื่อพี่น้องเอ้ยว่าแหวะๆอยู่ทางหลังก็
ไปเลยพี่น้องบ๊ายบาย
ไปมาว่าไปแล้ว